สวัสดีครับ ผมนะครับ จากพิธีกรรายการ OIC ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ถึงกับบ่อยมากแต่ก็ไม่ถึงกับไม่ไปเลยครับ ที่ไปประจำครับจริงๆผมจะเดินแถวบ้านถ้าส่วนใหญ่ครับเป็นห้างสรรพสินค้าครับ เป็น fashion ไอแลนด์กับเดอะมอลล์บางกะปิครับ เสียเงินกับอะไรบ่อยที่สุดเหรอจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบทานนะจะหมดค่าของกินกับขนมขนมอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นถ้าเกิดเป็นหนังสือเป็นซีดีเป็นเพลงอย่างเงี้ยเยอะครับ ผมชอบอ่าน magazine รถยนต์ครับเกี่ยวกับพวก รถยนต์ทั้งหลายแล้วก็การ์ตูนด้วยอ่านการ์ตูนเยอะมากเลยครับเพลงที่ชอบฟังครับก็จริงๆก็ฟังได้ทุกแนวนะครับเพราะว่าเราทำพิธีกรรายการเพลงด้วยแต่ตอนนี้กำลังสนใจพวกอิเล็กทรอนิกส์ฮะซึ่งเริ่มมาฟังแบบเพลงตื๊ดๆดูบ้างอะไรเงี้ยฮะน่าสนใจดี อาจจะมีบ้างเคยเจอบ้างนะอย่างเช่นว่าแบบ ไปบางที่มันดูอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกเครื่องดนตรีครับผมชอบเล่นดนตรีแต่ว่าเล่นไม่เก่งเท่าไหร่บางทีไปปุ๊บ พอเขาเห็นหน้าเราเฮ้ยคุ้นๆหน้าคนที่ทำรายการเพลงนี่หว่าก็จะเอากีตาร์ตัวแบบแพงๆให้เราซึ่งเราเล่นไม่เป็นไงครับพอเล่นตีคอร์ดนะเอาน้องไม่เล่นอย่างเงี้ยครับเอ้ยไม่กล้าพูดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผมเล่นได้แค่นิดเดียวพี่แค่จะมาดูว่าประดับบ้านเฉยๆนะครับ นิยามคำว่า Shopping ของผมฮะคือจริงๆแล้วผมว่าการ Shopping เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องซื้อของแพงหรือว่าซื้อของถูกเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณซื้อของที่คุณรู้สึกว่าซื้อแล้วมันสามารถเติมเต็มความรู้สึกของคุณได้โดยที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เสียเงินมากเกินไปหรือว่าซื้อของชิ้นนี้แล้วเราทำเราเฮ้ยเสียดายหรือเปล่าเงี้ยผมคิดว่าการซื้อของนะคือการที่ ซื้อของมาเติมเต็มความรู้สึกโดยที่เราไม่ต้องเสียดายมันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆชาว Shopping Gang นะฮะให้ Shopping กันด้วยแบบ ใจที่แบบว่าอย่าสิ้นเปลืองละกันให้ Shopping ด้วยความพอเพียงแล้วกันฮะอยากได้อะไรซื้อแต่ถ้าเกิดเห็นลดราคาแล้วไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าเพิ่งซื้อมาแล้วกันฮะเก็บเงินไว้นะครับเดี๋ยวเอาไปบริจาคช่วยน้ำท่วมก็ได้นะฮะและที่สำคัญนะครับฝากรายการ OIC ทาง Bang Channel ด้วยครับ